อุ้ย ผู้บ่าวกับผู้สาวเพิ่นหยอกกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เบ้ย โด โด เก็บไว้แน่ อย่าโชว์หลายลูก โด โด เก็บไว้หน่อยลูก อย่าโชว์หลายลูก มาแล้วนะครับ พี่โดมาหาน้องดีแล้วนะครับ หลังจากเมื่อกี้ผมถ่ายคลิปน้องดีดี้นะครับ เล่นตุ๊กตาอยู่ตัวเดียวนะครับ พี่โดจักไปไสมา <coughs> พอมาฮอดกะนี่เลยนะครับ ภาพแบบนี้เลยนะครับ มาฮอดกะหยอกกันเลยนะครับ พี่โดนะครับ กับน้องดีดี้ น้องดีดี้นี่ว่าที่เจ้าสาวพี่บักโดเด้อนะครับ <laughs> สี โอ้ย <laughs> เบิ่งสีพี่น้อง เบิ่งสี <laughs> ดำกับดำเนาะนะครับ คันลูกออกมาแดงหรือขาวนี่มึงมีปัญหาโลดดิ คันลูกออกมาขาวนี่ต้องพาไปตรวจ DNA พี่โดเลยเนาะนะครับ นั่น <coughs> อย่าบอกได้ว่าลูกออกมาด่างมาขาวมาแดงนะครับ โดกะดำปานนี้ ดีกะดำปานนี้นะครับ นี่ เพิ่นหยอกกัน เพิ่นมาหากันแล้ว ตุ๊กตาบ่สนเลย พี่โดมาบ่สนตุ๊กตาเลยพี่น้อง เอ้า แต่ว่าพี่โดก็หน้าอกขาวอยู่เด้ <coughs> บรรยากาศยามแลงๆ นะครับพี่น้อง มาแวะเอาบัตรคอนเสิร์ตการกุศลวัดหนองคู มื้อวันที่ 12 มกราคม 2567 ที่จะฮอดนี้นะครับ พอดีกะสิเลยไปบ้านโดดนะครับ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษต่อเลยนะครับ มาแลงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็อีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ ทำการแสดงอยู่ที่บ้านโดดนะครับ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ บ่ไกลนะครับ บ่ไกล จากบ้านอีหล่าไปก็ประมาณจัก 20 บ่เกิน 30 โลดอกเนาะนะครับ ก็ถือว่าบ่ไกลนะครับนี่ พอดีเมื่อกี้ถ่ายคลิปน้องดีดี้นะครับ เล่นตุ๊กตาอยู่ตัวเดียวนะครับ พี่โดจักมาแต่ไสนะครับ จักไปไสมาเนาะนะครับ มาฮอดกันนี่เลยนะครับ เนี่ย สมเป็นผู้บ่าวกับผู้สาวอีหลีนะครับ เอ้า ดีดี้ปั้มเอาโดโดแล้วบัดนี้นะครับ บ่แม่นโดโดปั้มเอาดีดี้เด้บัดนี้นะครับ นี่ นี่ <coughs> นี่ นี่ เก่งนักเหรอพี่โด ไปไหนมา หืม ไปหาผู้สาวมาใช่ไหม ไปหาผู้สาวมาใช่ไหม นี่ บักโดจักไปไสมา สงสัยจะไปหาผู้สาวมานะครับ ตอนนี้กำลังเคลียร์กันอยู่นะครับ นี่ นี่ ไปไหนมา ยอมรับมาซะดีๆ หมาก็สิคือคนนี่ล่ะเนาะ <laughs> เออ หมาก็สิ นั่น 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 มื่นแล้ว มื่น กัดเลย กัดเลย นี่ จะยอมรับหรือไม่ยอมรับมา จะยอมรับดีๆ หรือจะยอมรับด้วยน้ำตานะลูกเนาะ บอกมาซะดีๆ ไปหาสาวที่ไหนมา บอกมาซะดีๆ นะ นี่ นี่ จะยอมรับหรือไม่ยอมรับ วันนี้นอนนอกบ้านเลยนะ เนาะลูกเนาะ วันนี้พี่โด้นอนนอกบ้านเลยนะ ไปไหนมา นี่ <laughs> โอ้ เขี้ยวเป็นตาย้านแฮง เขี้ยวโด้ คุณนะ เขี้ยวปานหมาป่าเนาะ หยอกกันละพี่น้อง หยอกกันแล้วนะครับ นั่น ดุกดิกกะเห่า เพราะดุกดิก นี่ นี่ แข็งแรงแฮงดีๆ ตายแน่มึงโด้ มึงตายแน่มึง นั่น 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 จะยอมรับดีๆ หรือจะยอมรับด้วยน้ำตา บอกมาเดี๋ยวนี้นะพี่โด้ หายไปทั้งวันเลย ไปหาผู้สาวที่ไหนมา นี่ ไหนดมดูสิ ผิดกลิ่นไหมนี่ นี่ นี่ นั่น โอ้โห บ่สู้เว้ย โด้ก็บ่สู้ โด้บ่สู้ผู้สาวเว้ย เอา เอา ปึ๊บ สวัสดีครับ <laughs> พะรุงพะรังเลย <laughs> แนวอื่นเพิ่นก็พากันถ่ายเบิดแล้วล่ะพี่น้อง แนวเจ้าของมาช้ากะถ่ายนี่ล่ะเนาะ ถ่ายบักโดก็ดีๆนี่ล่ะนะครับ นี่ หยอกกัน ดีตัวล่ะนี่ ดีๆก็เล่นตุ๊กตาอยู่ดีๆนะครับ พี่โดมาบ่สนตุ๊กตาเลยนะครับ เออโอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นอะไรเป็นอะไร เป็นอะไร เอาเอา เอา เคลียร์กันหน่อยนะพี่โดนะ หายไปทั้งวันเลยนะนี่ ไปหาผู้สาวไหนมานะครับ เอา เอาสิไปใส่อีก นี่ นี่ เคลียร์แล้วกันนะ <laughs> พี่โดก็ได้ <laughs> พี่โดกับประกาศเห็นน้องแห้งได้เดี๋ยวนี้นะ ยอมรับมาซะดีๆยอมรับมาซะดีๆนี่ล่ะ ไปไหนมา ไปหาผู้สาวที่ไหนมา นี่ นี่ งับขาเลย งับขาเลย บรรยากาศตอนแลงๆนะครับ พี่น้องก่อนเดินทาง ไป บ้านโดดนะครับอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัด ศรีสะเกษนะครับ มาแลงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ที่บ้านโดดนะครับ พี่น้องทั้งอำเภอใกล้เคียงนะครับ อุทุมพรพิสัย นะครับ ทั้งรัตนบุรีนะครับ ทั้ง ราศีสไลยนะครับ หรือจะเป็นอำเภอใกล้เคียงเนาะหมู่บ้านใกล้เคียงไปม่วนนำกันเด้อมาแลงนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงนะครับ พี่น้องนะครับ ก่อนไปเบิ่งสาวน้อยก็เบิ่ง บักโดกับดีดีซะก่อนนะครับเพิ่นหยอกกันเพิ่นเคลียร์ปัญหากันนะครับ โดหายจักไปไสนะครับนี่ กลับมาดีๆก็เลยต้องสอบสวนนะครับนี่ เป็นคือกันอยู่บ่ทั้งบ้านที่บ้านผู้ใดเป็นแนวนี้บ่นี่สิยอมรับหรือบ่ยอมรับนะครับ คันบ่ยอมรับมาแลงนอนนอกบ้านพุ่นเด้เพิ่นว่า <laughs> เอาแล้วเอา เอาแล้วเอาแล้วเอา เอาแล้ว เอาทิมท้ายเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ นี่ พี่บักโดนะครับ กับน้องดีดี้นะครับ นี่ กำลังเคลียร์ปัญหากันนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวจะพ้อกันคลิปใหม่เนาะนะครับ เหมือนความเป็นตาหักนะครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ <laughs> ขอบคุณหลายๆนะครับ มีความสุขทุกๆท่านเด้อนะครับ สวัสดีครับ